ส่วนที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 สภากาชาดไทย ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมา กองพันฐานราบมณฑลฐานบกที่ 21 ได้เชิญชวนกำลังพลจิตอาสาของหน่วยที่มีความพร้อมทางร่างกาย และประชาชนผู้มีจิตอาสาเสียสละ มาร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 2,250 ซีซี ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการรักษาผู้ป่วย ช่วยพักรักษาตัวโรงพยาบาลในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ชัยภูมิ ซึ่งขณะนี้ประสบปัญหาขาดแคลนโลหิต เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ซึ่งในปี 2564 พบว่าโรงพยาบาลมีความต้องการโลหิต เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นขณะที่การจ่ายโลหิตสามารถจ่ายได้เพียง30%ค่ะ เลยขอรณรงค์เชิญชวนประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิต ซึ่งในส่วนของมาตรการป้องกันโควิด-19 ในจุดบริจาคโลหิตนั้น มีมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัดค่ะ